นั่งรถไฟเที่ยวเกาะสีชัง สองวัน หนึ่ง คืน
ผมมารอขึ้นรถไฟขบวน สองแปดสาม รอบ เจ็ดโมงสี่สิบ นาทีที่สถานีรถไฟคลองตัน เดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งมาลงที่ป้ายหยุดรถเขาพระบาทจากนั้นต่อรถ
จาก
สอง แถวไปยังท่าเรือเกาะลอย แล้วเดินทางต่อด้วยเรืออีกประมาณ สี่สิบห้า นาที เราก็จะมาถึงเกาะสีชังกันแล้ว อาจจะดูเหมือนว่าเราเดินทางกันนานใช่ไหมครับ แต่ผมไม่เบื่อเลยนะ ระหว่างทางเนี่ยนอกจากจะรับลมชมวิวสวยๆ ผมยังเปิดดูหนังดูซีรีส์ได้สนุกฉ่ำแบบฟินทุก feel แพ็กเกจ Extreme Combo จาก ทู ดี แท็ก
ดูหนังซีรีส์ละครฟังเพลงดูกีฬาเยอะสุดในไทย เก้า แอปในแพ็คเดียว ใครใช้ ทู ดี แท็ก รายเดือนสมัครกันได้เลยอ๋อโปรนี้เนี่ยเฉพาะลูกค้า ทู ดี แท็ก รายเดือนเท่านั้นนะ
เดินขึ้นมาจากเรือก็ขอเช่ามอไซค์ก่อนเลย ได้รถแล้วก็ขอแวะเติมพลังที่เจ๊อ๋อยก๋วยเตี๋ยวหยุดบอย ยอมรับเลยครับว่าอร่อยเวอร์ แบบว่าคนบนเกาะเนี่ยยกให้เป็น signature ของเกาะสีชังเลยทีเดียว ร้านจะอยู่ในซอยลับแถวท่าล่าง แม้ว่าชื่อร้านจะมีคำว่าก๋วยเตี๋ยวนำ แต่รสชาติของการผัดอาหารที่นี่ก็คือที่สุด อิ่มกันเรียบร้อย ก็ขอเดินมาชิมอีกหนึ่งของดีเกาะสีชัง ขนมเบื้องป้าติ๋มอยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นเลย แกบอกทำขนมเบื้องมาเกือบทั้งชีวิต แบบว่าทำมานานมากกว่า สี่สิบ ปี ตัวแป้งกรอบไส้หอมอร่อยออกรสหวานได้กำลังดี วัตถุดิบก็คัดสรรแต่ของมีคุณภาพมาทำให้เราได้อร่อย จากนั้นได้เวลาปักหมุดออกเดินทางไปยังแหลมถ้ำพัง จุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครมาเกาะสีชังก็ต้องแวะถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ และแน่นอนว่าผมเองก็ไม่พลาด นี่ขนาดวันธรรมดา มีฝนโปรยหน่อยๆ ก็ยังต้องต่อคิว เพื่อเข้ามายังมุมที่ดีที่สุดตรงนี้ และข้างๆกันยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ ให้เราสามารถนั่งชมวิวถ่ายคอนเทนต์กันแบบจุใจเลย ได้ภาพได้คอนเทนต์สวยๆเรียบร้อย ก็ขอไปเที่ยวต่อที่หาดถ้ำพัง โซนนี้จะเป็นโซนเดียวที่มีชายหาดให้เราสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้ครับ หรือใครอยากจะมานั่งพักผ่อนดูวิวทะเลสวยๆที่หาดถ้ำพัง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่เหมาะมากๆ รับลมชมวิวสวยๆนั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วก็ลุยไปต่อที่ทะเลแหวกเกาะสีชัง ขี่ไปตามหมุดท่ายายทิมได้เลยนะ แล้วจะเจอกับเส้นทางลับตรงนี้ เข้ามาสุดทางก็จะเห็นเกาะอยู่ตรงหน้า พร้อมกับภาพของน้ำทะเลที่ถูกแหวกออกด้วยสันทรายและเปลือกหอย ใครที่เป็นสายมูมาเกาะสีชังก็มารับพรกันที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันได้นะครับ จะอยู่บนเขาฝั่งทางเหนือของเกาะ ขึ้นชื่อทางด้านพรการงานและโชคลาภ แถมข้างบนนี้เนี่ยยังสามารถชมวิวสวยๆของเกาะสีชังได้ด้วย ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงไปอีกหน่อยจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่สุดทางแล้วเลี้ยวขวา ขึ้นมาจะมีมณฑปรอยพระพุทธบาท คือเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มีการอัญเชิญศิลารอยพระพุทธบาทโบราณจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐานเพื่อเป็นศูนย์กลางความศรัทธาบนเกาะสีชัง ตั้งอยู่ข้างๆกันกับมหาธาตุเจดีย์อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มอบพรให้แก่ผู้ที่มาสักการะ เที่ยวกันเต็มอิ่มแล้วก็เข้าที่พักของเรากันทริปนี้ผมมาพักที่ซัมแวร์เกาะสีชัง ตัวอาคารเขาใช้สีขาวตัดสีฟ้าทำให้รู้สึกถึงความสะอาดสบายตา ได้บรรยากาศของการมาพักผ่อนในบ้านพักต่างอากาศอย่างแท้ทรู
เอาจริงๆ ไม่ต้องลุยเที่ยวแบบผมก็ได้นะครับ แค่มาพักผ่อนสบายๆ ชมวิวสวยๆ หรือจะนอนดูหนัง ดูซีรีส์ ฟังเพลง เชียร์กีฬา ก็สมัคร Extreme Package นี่ Extreme Combo โหยมีแอปทั้งหมดนี้เนี่ย ให้ได้ดูกันแบบฉ่ำๆเลยนะ พรีเมียมคุ้มสุดๆ เฉพาะลูกค้า True d t a c รายเดือนเท่านั้น สมัครง่ายๆ แค่กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เจ็ด สาม สอง สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
หรือจะเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายมา True d t a c หรือจะเปลี่ยนจาก True d t a c เติมเงินมาเป็นรายเดือน ก็มีแพ็กเกจรายเดือน ห้าจี Super Extreme Entertainment ให้สมัครกันได้ด้วย ดูได้ทั้ง เก้า แอปเหมือนกันเป๊ะ มาพร้อมทั้งเน็ตทั้งโทรแบบจุกๆ เช้าวันที่ สอง เราเริ่มด้วยมื้อเช้าของที่พักก่อนจะออกมาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาน้อย หรือที่มักจะถูกเรียกอีกชื่อว่าผาสุกนางฟ้า จากตรงนี้วิวที่เห็นจะเป็นทะเล ปลายสายตาคือภูเขาที่สวยงามของศรีราชาครับ และระหว่างทางเราจะเดินผ่านวัดอัสดางคณิมิตรตัวพระเจดีย์เนี่ยสวยงามโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมโกธิก โดยประตูเจดีย์อุโบสถจะเปิดวันพุธถึงอาทิตย์ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ เดินกลับลงมาแวะเที่ยวสะพานอัสดางกันต่อ สะพานไม้สีขาวทอดยาวสู่ทะเล สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวเกาะสีชังขึ้นลงเรืออ่าที่นี่ยังมีอีกชื่อด้วยนะ นั่นก็คือสะพานแห่งรัก จากนั้นมานั่งพักจิบเครื่องดื่มเย็นๆ สดชื่นสดชื่นที่ สิบทับเก้า Coffee Home หรือที่ทุกคนเรียกรถแดงสโลบาร์ผมชอบที่นี่นะ บรรยากาศน่ารักดี แถมหาไม่ยาก อยู่ตรงข้ามโรงแรมสีชังพาเลส มีคั่วเข้มและ house blend คั่วกลางให้เลือก พี่เขาสกัดผสมชงออกมาได้อร่อยเลย เวลาใกล้ๆเที่ยงผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาคืนที่ท่าเรือ แล้วซื้อตั๋วขึ้นเรือกลับมายังท่าเรือเกาะลอย จากนั้นก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปยังชุมทางศรีราชา เพื่อขึ้นรถไฟขบวน สองแปดสี่ ตอนบ่ายสองห้าสิบนาทีเพื่อเดินทางกลับบ้าน แน่นอนว่าทุกการเดินทางของเราเสริมความบันเทิงขึ้นได้ด้วย Extreme Package คุ้มแบบ Extreme True d t a c จัดเต็มแพ็คเก้าแอปสตรีมมิ่งระดับโลกในแพ็คเดียว
ใครที่ดูแลแอปแล้วสมัครแยกอยู่เปลี่ยนมาใช้โปรนี้เนี่ยคุ้มแน่นอน มาต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ โหลดหนังโหลดเพลงเก็บไว้บนแอปช่วยประหยัดแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ยิ่งเวลาต้องขึ้นเครื่องบินนะเปิด Airplane Mode เราก็ยังสามารถดูได้ ช่วยการเดินทางของเราเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไป